ต่อด้วยนะคะอีก topic หนึ่งคือเลขทะเบียนรถค่ะอาจารย์
อืม อืมครับ
ซึ่งหลายๆคนก็จะมองว่าเลขนี้มงคลศาสตร์จีนก็บอกเลขนี้มงคลศาสตร์ไทยก็บอกเลขนี้เลขเดียวกันเนี่ยไม่มงคล
อืม
เราควรจะเลือกยังไงดีคะอาจารย์
เหมือนกันเลยครับเราเชื่อพลังงานศาสตร์ไหนก็ต้องใช้ศาสตร์นั้น
อ่าโอเค
<laughs> ความยากมันมีแต่ว่าเอาอย่างนี้ครับถ้าถามผมนะอยากจะให้ลองดูตัวเลขจากศาสตร์ของไทยดูก่อนเป็นหลักเหตุผลเพราะว่าเขามีสถิติเก็บมาเยอะ
ค่ะ
นะครับ อีกอย่างก็คือจริงๆแล้วตัวเลขของศาสตร์จีนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขของดวงดาว
อืม
นะอย่างเลขที่เราเห็นเลข168ที่เขาว่ามงคลมงคลกันเป็นเลขไม่ใช่เลขของดวงดาวจริงๆเนี่ยมันในอดีตเราติดขัดปัญหาในลักษณะที่ว่าคนเป็นฮวงจุ้ยเป็นสินแสเป็นคนจีน
ค่ะ
พอมาสอนภาษา ไทยมันสอนได้ไม่เต็มร้อยเขาก็เลยหาวิธีในการเขียนเป็นตัวเลขออกมาเป็นสัญลักษณ์ของดาวของธาตุต่างๆมาคุยกัน
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหมมันก็เลยมีตัวเลขนะครับแม้ในจีนเองตัวเลขยังขัดแย้งกันเลยจีนบางสายนะครับอย่างสวยทีโป้ยข่วยจะบอกว่าเลข1กับเลข6เป็นธาตุน้ำใช่ไหมแต่ว่าอย่างสายของเอาทีโป้ยข่วยบอกเลข6เป็นธาตุทองก็มีเห็นไหมมันก็เลยอาจจะสถิติเขาอาจจะยังไม่นิ่งก็ยังอาจจะยังไม่ต้องไปใช้เขาเรามาใช้สถิติของไทยก่อนก็ได้เพราะเขาเก็บมาค่อนข้างนิ่งกว่า
อืม
นะครับดังนั้นและอีกอย่างก็คือตัวเลขของไทยเรานะเลข1ถึงเลข0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถึง0คนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับว่าเลขไทยเนี่ยประดิษฐ์มาจากความหมายของดาวล้วนๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเลขไทยมีความหมายมากกว่านั้นอย่างเลข1เห็นไหมเขียนเลข1ไทยมันหมายถึงดาวอาทิตย์ ก็คือพลังงานจากศูนย์กลางแผ่มายังจักรวาลเห็นไหม
ค่ะ
อย่างเป็นต้นเลข3ไหมเลข3ไทยหัวแตกบ่งบอกถึงความก้าวร้าว นะครับดังนั้นเลขของไทยมันจึงมีที่มาที่มันเกิดจากการประดิษฐ์ไม่ใช่จากการเป็นตัวแทนเฉยๆเพราะฉะนั้นมันเลยมีความน่าเชื่อถือมากกว่าสถิติมันเลยน่าสนใจกว่าน่าสนใจกว่า
อืม เป๊ะมากกว่า อ่าโอเคแล้วถ้ามีหลายคนถามว่าถ้าเกิดวันจันทร์วันอังคารอย่างเงี้ยมีตัวเลขสำหรับแต่ละวันไหมคะว่าวันนี้เกิดวันจันทร์เนี่ยตัวเลขนี้ดีเกิดวันอังคารตัวเลขนี้ดี
มีครับมี ครับก็ถ้าเกิดเราจะเชื่อในตัวเลขในเชิงศาสตร์ไทยเราก็มองเป็นศาสตร์ไทยเลย
ค่ะ
ใช่ไหมเช่นคนเกิดวันจันทร์นะครับเลขที่ดีกับคนเกิดวันจันทร์มีเลข7มีเลข5มีเลข6มีเลข2มีเลข 3นะเอาไปว่าเลขต้องห้ามแล้วกันก็จะมีแค่เลข1แล้วก็เลข8เนี่ยจะไม่เหมาะส่วนเลข0ไม่ดีกับทุกคน
อ่า อ่าโอเค
นะครับยกเว้นรถกระบะรถ10ล้ออะไรใช้ได้ นะเพราะเลข0มันแปลว่ารู
ค่ะ
<laughs> ถ้าเราใช้เลข 0มักจะรถจะมีรู
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อุบัติเหตุก็จะเกิดกับรถที่มีเลข0ได้ง่ายกว่าเป็นสถิตินะครับอันนี้เป็นสถิติไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่ออย่างเดียว
ค่ะ แล้ววันอังคารขออาจารย์บอกแต่ละวันไปเลยก็ได้คร่าวๆได้ไหมคะนิดนึง
วันอังคาร ได้ วันเอาสัก3เลขท็อปแล้วกัน
อ่ะได้
นะแล้วก็เลขร้ายแก่อนนะ
ค่ะโอเค
อย่างวันจันทร์3เลข top มี7นะครับดีมี6ดีมี5ดี5 6 7ใช่
5 6 7 อ่า
นะครับแต่ว่าในเรื่อง detail มีเยอะนะเลข7ใช้รถจะเก่าเร็ว
อืม
ถ้าเราไม่อยากให้รถเราเก่าเร็วรถเราซื้อมาสวยแพงก็ใช้5 6เป็นหลัก นะครับแต่รถกระบะรถใช้งานเลข7ดี
ค่ะ
จริงไหมมันก็จะใช้งานสมบุกสมบันนะครับ
อืม
เลขร้ายของวันจันทร์ก็จะมีเลข1เนี่ยก็เลี่ยงไปเลข8เลี่ยงไปนะครับวันอังคารเลขดีนะครับเลขดีวันอังคารก็จะเป็นเลข5เลข8แล้วก็เลข1 นะครับจะดีอยู่ส่วนเลขร้ายก็จะมีเลข2แล้วก็เลข 6นะวันพุธนะครับเอาพุธกลางวันนะพุธกลางวันก็คือคนเกิดตั้งแต่6โมงเช้าของวันพุธ
อืม ค่ะ
จนกระทั่งถึง6โมงเย็นของวันพุธนะในพุธกลางวันเลขดีก็จะเป็นเลข8เลข6แล้วก็เลข2นะเลขร้ายจะมีเลข3แล้วก็เลข1อันนี้ไม่ดี3กับ 1ก็ต้องเลี่ยงไปนะครับในคนเกิดวันพุธคนเกิดวันพฤหัสเลขดีมีเลข1เลข2เลข4
ค่ะ อืม อืม 1 2 4 อ่าอันนี้ต้องจำไว้
นะครับเลข ใช่เกิดพฤหัสใช่ไหมฮะเลขร้ายมีวันเลขเบอร์7กับเบอร์3เลี่ยงไป
<laughs> ใช่ อืม
นะครับรู้สึกจะทะเบียนมีอยู่นะฮะ
เป๊ะเลยค่ะ
<laughs> นะครับต่อไปเลขคนเกิดวันไหนวันศุกร์นะวันศุกร์นะครับถ้าเลขดีก็จะเป็นเลข3เลข4แล้วก็เลข 5นะครับเลขร้ายจะเป็นเลข8แล้วก็เลข7นี่คือเกิดวันศุกร์8กับ7 ไม่ชอบแต่เลข3มีข้อแม้นะเลข3ถ้าไปอยู่กับบางเลขนี่ร้ายมาก
<laughs> ค่ะ อืม
ต้องระวังเลข 3เป็นเลขก้าวร้าวเมื่อกี้บอกแล้วนะครับถ้าเราใช้เลข3ในทะเบียนเราเยอะๆบางทีเราจะใจร้อนก้าวร้าวมันง่าย
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดระวังก็ระวังเลขเปลี่ยนเลี่ยงเลข3ออกไปนะคนเกิดวันเสาร์เลขที่ดีที่สุดจะเป็นเลขอะไรเลข6เลข1แล้วก็เลข3เนี่ยแต่อย่าง1กับ3อยู่คู่กันไม่ได้อีกนะมันมี
อืม อืม
detail
ค่ะ
ดังนั้นเลข3ไปเลข3ในเรื่องเกี่ยวกับรถอาจจะเลี่ยงก่อนนะครับเลขร้ายของคนเกิดวันเสาร์ก็จะเป็นเลข4แล้วก็เลข2นะครับส่วนพุธกลางคืนยังไม่ได้พูดถึงเลยก็คือคนเกิดตั้งแต่6โมงเย็นของวันพุธจนถึงตี 5:59ของเช้าวันพฤหัสนี่ถือว่าเป็นพุธกลางคืน เลขดีคือ2
อืม
3แล้วก็7นะครับเลขร้ายคือ5กับ4นะครับก็เลี่ยงไป
อ๋อ ค่ะ ก็นี่ก็คือเป็นความรู้ใหม่ๆนะคะซึ่งถ้าใครอยากจะรู้ detail เนี่ยก็อาจจะต้องดู detail เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเลข
ใช่ใช่ใช่
top หรือว่าเป็นความรู้คร่าวๆนะคะที่หลายๆคนอาจจะยังสงสัยซึ่งวันนี้เราก็มาคลายข้อสงสัยเบื้องต้นพูดง่ายๆดีกว่านะคะให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ
ใช่ ครับ ใช่คืออยากจะแนะนำอย่างนี้อีกนิดนึงว่ามันมีเลขที่ดีของคนแต่ละวัน
ค่ะ
แต่กับรถเนี่ยมันจะมีเลขบางตัวที่มันต้องระวังอย่างเลข3บางทีอาจจะดีกับคนเกิดวันศุกร์แต่มันอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นอย่า เป็นไม่ได้อย่าจัดเองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อืม
นะครับดีกว่า
ค่ะโอเค